สวัสดีค่ะ อาจารย์ธิดารัตน์นะคะ บทที่สามค่ะ เป็นเรื่องของหลักฐานนะคะ หรือว่าเกณฑ์นะคะ แต่รอบนี้จะไม่เหมือนกับบทที่สองนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะป หนึ่ง ถึงม หก นั่นเองนะคะ ซึ่งหลักฐานนะคะ หรือเกณฑ์เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกับระดับระดับปฐมวัยนะคะ ซึ่งเรียนในบทที่สองไปแล้วนั้นนะคะ มาดูกันว่าในบทเรียนนี้เราจะมีความรู้เพิ่มเติมอย่างไรบ้าง และบทเรียนนี้นะคะ ใครที่ยังเรื่องของการนำเสนอนะคะ ยังทำได้ไม่ดีนักนะ อาจารย์อยากให้ลองดูในเรื่องนี้นะคะบทเรียนนี้ในเรื่องตอนนึงนะคะ มีเรื่องของการรายงานนะคะ อาจารย์อยากให้เราอะลองมาดูรายละเอียดนะคะ เพื่อฝึกนะคะ แล้วก็จะได้มีประสบการณ์เรื่องของการรายงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยค่ะ บทที่สาม เกณฑ์การประกันและการยกตัวอย่างหลักฐานในการประกันคุณภาพทางการศึกษา รอบนี้ขยับขึ้นมาเป็นระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วนะคะ โดยอาจารย์ธิดารัตน์ ตันนิรัตน์ค่ะ สำหรับในบทเรียนนี้มีจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะจำนวนหนึ่งข้อก็คือ ผู้เรียนสามารถอธิบายเกณฑ์การประเมิน ตลอดจนยกหลักฐานนะคะว่าหลักฐานใดที่เหมาะสมที่จะนำมาประกอบการประกันคุณภาพทางการศึกษาได้สำหรับหัวข้อย่อยนะคะที่จะเรียนในบทเรียนนี้นะคะ หัวข้อย่อยที่หนึ่งก็คือเกณฑ์นะคะ หัวข้อย่อยที่สองก็คือหลักฐานการประกอบการตรวจสอบนะคะว่าโรงเรียนหรือสถานศึกษานั้นๆมีคุณภาพมากน้อยเพียงใด และ ตอนที่สามนะคะจะแตกต่างจากบทที่สองค่ะ รอบนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการรายงานนะคะ ว่าการรายงานที่เหมาะสมเนี่ยเราควรจะมีการรายงานอย่างไรบ้างนะคะสำหรับในบทเรียนนี้นะคะ อาจารย์ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะในการทำงานในอนาคต ดังนั้นขอให้ตั้งใจเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ